สถานการณ์ที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งในโรงพยาบาลของหลาย
เกิดอะไรขึ้นฮะ
ๆ แห่งนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการจัดสรรงบบัตรทองนะคะจากสปสชในขณะนี้เนื่องจากไม่เป็นไปตามต้นทุนจริงนะคะปัญหานี้ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และมันจะส่งผลอย่างไรต่อติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
แต่ละวันจะมีผู้เข้าใช้บริการที่โรงพยาบาลราชบุรีเป็นจำนวนมาก เพราะเป็นสถานพยาบาลประจำจังหวัดที่ผู้คนหลากหลายพื้นที่ถูกส่งต่อเข้ามารับการรักษา และส่วนใหญ่คือผู้ป่วยบัตรทอง 30 บาท หรือบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้า ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.สวัสดิการด้านสุขภาพของคนไทย หากแต่ปัจจุบันปัญหาที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลรัฐสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้สิทธิสปสช.คือการจ่ายค่ารักษาพยาบาลต่ำสวนทางกับความจริง คือจำนวนคนไข้ที่เพิ่มมากขึ้น ข้อมูลผู้ใช้สิทธิ์บัตรทองประเภทผู้ป่วยในของโรงพยาบาลราชบุรีในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีจำนวน 2,495 ราย มียอดค่าใช้จ่ายรวม 68 ล้านบาท แต่ได้รับเงินจากสปสช.เพียง 40 ล้านบาท โดยส่วนต่างจากยอดเรียกเก็บสูงถึง 28 ล้านบาท คิดเป็น 58% เท่านั้น นายแพทย์อนุกูล ไทยฐานัน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรี ให้ข้อมูลว่าเฉพาะที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ค่ารักษาผู้ป่วยในต่อคน ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 20,000 บาท เดิมงบบัตรทองที่สปสช.จ่ายที่เดือนละ 8,350 บาทต่อหน่วย แต่ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา สปสช.จ่ายลดลงเพียง 7,000 บาทต่อหน่วย หรือเรียกว่าจ่ายไม่ถึงครึ่งของต้นทุนที่โรงพยาบาลใช้จริง จนต้องแบกรับค่าใช้จ่ายส่วนต่างเหล่านี้เพิ่มขึ้น
แต่ว่าพอเดือนมิถุนาสปสช.ประกาศที่จะปรับอัตราลงเหลือ 7,000 ต่อหน่วยนะ ซึ่งตรงนี้เราคิดว่าค่อนข้างกระทบโรงพยาบาลทั้งประเทศเลยนะครับ อย่างเช่นอย่างที่นำเรียนนะว่าต้นทุนเนี่ย 13,000 กว่าๆต่อหน่วย แต่ว่าสปสช.จ่าย 8,350 บาท แต่พอมิถุนาประกาศลดอีกเหลือ 7,000 นะครับจึงทำให้ จ่ายประมาณสักไม่ถึงครึ่งหรือประมาณครึ่งหนึ่งของต้นทุนที่โรงพยาบาลใช้จริงๆ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลขนาดใหญ่หรือโรงพยาบาลที่รักษาคนไข้เยอะ ยิ่งรักษาเยอะก็จะยิ่งขาดทุนหรือเข้าเนื้อ ก็คือไป กินเงินจากส่วนอื่น เราพอเงินไม่พอเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินจากกองอื่น อย่างเช่นเงินบริจาค หรือว่าเงินจาก รายรับอย่างอื่นของโรงพยาบาลที่มาเพื่อมาถัวเฉลี่ย ใช่ครับ
นี่คือส่วนหนึ่งในวิกฤตทางการเงินของสถานพยาบาลของรัฐ ขณะที่นายแพทย์อนุกูลมีอีกหนึ่งบทบาทในฐานะประธานชมรมโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป เปิดเผยว่าขณะนี้พยายามส่งสัญญาณไปถึงกระทรวงสาธารณสุข ถึงภาระการเงินที่เกิดขึ้นในเวลานี้ที่หลายแห่งสถานะการเงินเข้าขั้นวิกฤต เรียกว่ารับไม่ไหว ต้องบริหารจัดการด้วยตัวเอง พร้อมฝากข้อเสนอไปยังสปสช.ในฐานะคนกลางที่นำเสนอข้อมูลไปยังภาครัฐให้รับทราบ ควรเสนองบกลางจากรัฐบาลก่อนที่หลายอย่างจะสายเกินไป อธิปัตย์มุนทราถ่ายภาพ ภาพิมลวิสาโรจน์ ทีมข่าว Workpoint รายงาน